Round one, fight!
ทำแน่ทำแน่ทำแน่
หนึ่ง สอง
내 맘에 피어가네 Oh blossoming.
สวัสดีค่ะพวกเรา HeHaaTV นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นปลาเป็นปลาตาย
โอ้โหเราไม่ได้เล่นนานมาก
จำไม่ได้แล้วว่าเป็น EP เท่าไหร่
กี่ปีแล้ว
น่าจะอีกประมาณปีเกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีอะ
น่าจะ EP ที่100ได้มั้ง
โอ้โห
ใครไม่เปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยน
นี่อีกแล้ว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 
ไอ้บอลอยู่อย่างเงี้ยไอ้บอลมือสั่นเงี้ย ไม่เปลี่ยน
ไม่พอพูดแบบใครไม่เปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยนมันจะเร่งเร่งเร่งแล้วคือแบบทุกคนจะงงเว้ย
มาตายไปแล้วครับไปหมดแล้วตาย ขอเสียงหน่อย อ๋อเจอละให้เขาวิ่งเล่นหน่อยไปหมดแล้ว ตาย ตายแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้4-5 คนเลย มันต้องอยู่ข้างๆแน่เลยถ้ามันบอกว่าปลาหัวเราะสมมติ มันอยู่แถวนี้แหละ ขอนิดนึงปลาหัวเราะ ได้ ปลาร้องไห้ ปลาตายตายตายได้แล้ว มันอยู่ตรงเนี้ย ไม่ชนต้นไม้หรอกไม่ต้องกลัว หนูมันวิ่งกันเลยได้ยินเสียง จริงๆ เอาให้ ตาย ตายตายตาย ตาย เพิ่มระยะในการ จับได้ใช่ไหม
จับได้จับได้
ผู้ชายปะมันจะได้จับได้ เกาะกันอยู่4-5 คนเหรอ ฮึบฮึบดูเสื้อ ใครอ่ะ
อย่าจับพี่บอลอย่าจับพี่
ใครอ่ะเขาจับหัวได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เขาจับเอ้ยเขาจับหัวได้ไหม
จับได้จับได้
ใครเอาฟันมาเจาะมือเนี่ย เอาพี่เมย์
ไปเป็นไอเมย์นะเมื่อกี้ไม่โดน มานี่มามา
อย่ารัน
มานี่มามา
อย่ารัน
มานี่มามา
อย่ารันนั่นเยอะ
เดี๋ยวอยู่ตรงกลางนะ
จับกลุ่ม
내 맘에 피어가네 Oh blossoming in my heart.
ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะปลาหัวเราะ เดี๋ยวมึนมากเลยอะ เฮ้ยขยับเหรอ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่มีใครเลยอ่ะทุกคนแกล้งวะเนี่ย
เมย์หลุดเขตแล้วเมย์
อ้าวเหรอปลาร้องไห้ ปลาตายปลาตาย ปลาร้องไห้ ปลาตายปลาตาย ไม่กลัว อ๋ออุ้ย พี่มือไม่มีหนวด
พูดชื่อกูเลยก็ได้ มาแล้วตะโกนดังเลย
พอเขาจะเดินมาหาแต่อยู่นิ่งๆแม่งเต้นด้วยนะ
ตะโกนว่าไงนะเมย์
พี่มือไม่มีหนวด ไม่จำได้ที่มันมีหนวดอะเพราะว่ามันเล่นเอาเจ้าใช่ป่ะแล้วมันไปโกนหนวดเว้ยพี่มือไม่มีหนวด
ห้า
มาเป็นมาตายมาตายมาเป็นมาตายมาตายมาเป็นมาตายมาตาย
อะไรขออีกทีขออีกทีขออีกทีหนึ่ง
ไปมาตายมาตาย
Round one, fight!
ทำแน่ทำแน่ทำแน่
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง เฮ้ย อยู่นี่ไง ใครวะ ตัวหอมๆไอ้บอล
บอลหนึ่งไม่น่าขำเลย
ปลาเป็นปลาตายปลาล่าพอเหรอ ยังไม่ได้พูดปลาตาย แบบเดิมแบบ เริ่มวงระยะการหา พอแล้ว ตาย เกาะกันไหมเนี่ย เนี่ย ว่าใช่ใช่ ใช่แน่นอน ยังไงก็ใช่ พี่ทิววะ ใช่
เล่นอยู่สองคนเหรอ
กูอีกแล้ว อะไรของมึงเนี่ย
หนึ่ง หนึ่ง
ไอ้สอง
อ๋อ
สามแล้วด้วยมั้ง
สอง
สามแล้วสามแล้ว
สี่ ห้าไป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 
แป๊บนึงมันเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไรอยู่
อาจารย์เอ๋ เจ๋งแจ๋ว มาแล้วครับพ่อ
เขตเขตเขต
ไม่คือจะดูรอยโค้ง โอเค เอาละ ไป อยู่นี่ไง นั่นแน่ อาจารย์เอ๋ อันแน่ เจมส์ตี
แม่งรู้กูจะรอดแล้วว่า
หนึ่ง สอง
내 맘에 피어가네. Oh blossom
ห้า
มาเป็นปลาตายปลาร้องไห้ปลาหัวเราะปลาตาย
In my heart.
อยู่ไหน ปลาหัวเราะปลาหัวเราะปลาหัวเราะ ปลาตาย เอาละ ตาย
I love you baby.
ไอ้บอล
ที่อยาก มีคนอีกมากมายที่อยากเป็น
ไปตาเย็นครับ
ครับ
เอาเป็นปลาตาย
หนึ่ง ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ ปลาร้องไห้ ตาย มานี่เอา มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่
ยังมีคนอีกมากมายที่อยากเป็นเยอะ
คือแบบ มึงลืมลงนะหน้าทองมาใช่ไหมคนนี้
เนี่ย มึงใช่ไหมไม่อยู่ข้างเนี้ยตรงไปหาไอซีแล้วเว้ยแล้วมันก็
แต่วนกลับมา
เหมือนมีกระแสแม่เหล็กอ่ะดูดไปหาไอบอล
ไอ้บอล
สงสารน้องอะ
ไปไกลๆกูดิ
เดินมาโคตรไกลแล้วเนี่ย
หน้าบอลแบบ อ่ะจะเป็นรอบสุดท้ายนะใครได้เป็นก็เป็นไปเลยนะ ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้ปลาหัวเราะ
ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาต้องโก
ล้มอีกแล้วเหรอวะ
ปลาร้องไห้ ได้ มานี่มาที่รักหลบ อุ้ย สักทีสินะสักที ไอ้ซี
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นปลาเป็นปลาตายในรอบเกือบ2 ปีของพวกเราเป็นไงบ้างสนุกไหมเพื่อนๆ
ใช่แล้ว ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้านะคะเราจะเอาการเล่นอะไรมาเล่นอีกก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายใครเป็นต่อปิดตาเลย แล้วหา
ฮะ
เนี่ยทั่วพระราม 2น่ะ
ไม่เอาเริ่มคันแล้ว